อ่ะยัง อ่ะเมื่อกี้พี่บอกว่า past simple เป็นเกิดในอดีตแล้วก็จบในอดีตใช่ไหมคราวนี้จะเป็นประเภทที่สองเนาะ
ประเภทสอง
อันนี้ประเภทที่แรกประเภทที่แรกประเภทแรก
พี่แนนเป็นประเทศที่สองอะ
<laughs> น้องไหนพูดคะ
ก่อนครับ
โอ้เพื่อนโคตรรักอ่ะจริง
จดอยู่
ๆอ่ะ
ปานใจเย็นปาน
ประเภทที่สอง ประเภทที่สองเราใช้ past simple เพื่อให้ประโยคอะดูสุภาพขึ้น อย่างไงดี ประโยคสุภาพ เราจะใช้ เขาเรียก modal verb ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วมีเสียงตอบรับมาโอเค
เลย
มาดูอย่างเช่นตัวอย่างของเราในหนังสือจะเป็นอะไรเอ่ย ทำให้สุภาพตัวอย่าง พูดอะไร Could you tell me the time please
คือ
อันนี้จะใช้ past จะทำให้ดูแบบสุภาพขึ้น ถ้าเราใช้ธรรมดาก็ยังเป็น Can you tell me the time อะไรอย่างเงี้ย มันจะดูไม่ค่อยสุภาพดูเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น can เราก็จะเปลี่ยนให้เป็น
มันแปลว่าอะไรครับ
could
ถ้ากันเองมากก็
ประโยค
Me the time, bitch.
เมื่อกี้คืออะไรนะอีกทีอีกทีอีกที
Could you tell me the time please? Could you tell me the time?
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าช่วยบอกเวลาฉันหน่อย ตอนนี้กี่โมงแล้ว
แล้วถ้า can เป็น can อ่ะจะแปลว่าอะไรครับ
บอกเวลาหน่อย
โอ้โหอย่าง
<laughs> โอเคนะ ตัวอย่างเมื่อกี้ Could you tell me the time please?
อยากให้สุภาพกว่านี้ทำไงครับ
Oh, Her Majesty, please tell me the time.
<laughs>
Oh, my lord, please tell me the time.
โอ๊ยไม่หล่อเลยเหรอ
ว่าแต่พี่ว่าอย่างน้องนี่ Hey, tell me the time, bitch อะไรอย่างงี้
ตามนั้นเลยค่ะพี่บูส
แต่นี่พูดกับเพื่อนนะ bitch ไม่สุภาพนะ แต่ว่าแบบอีหาอะไรประมาณนี้
Hey ho
Shit.
Shit
Hey, dickhead.
Cheers
Hey, dickhead, tell me the
เยอะดิ อย่างเช่นถ้าเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย พวกบอยคนเสิร์ฟเขาก็จะพูด คุณจะรับอะไรดี ใช่ไหม
Sir
เออ ก็จะเป็น What would you like to have นะมันก็จะดูสุภาพขึ้น
What do you want, sir?
จึ๊ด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 
ให้แบบ Hey, what you Want asshole อะไร
จึ๊ด Would ก็มาจากคำว่า will
Well
ไปเป็น would เนี่ยเหมือนเป็นช่องสองเนี่ย ก็อย่างเช่น What would you like to have?
ใครได้
มันจะรับอะไรดีเอ่ย
ขอหนึ่งเออ คุณเสี่ยวกับใครนะได้ยินนะ ได้ยินนะอะไรขอจงขอใจ
จะขอตังค์
ตลกตลก
เยอะละ
แต่ว่าพูดเลย
เฉยๆแล้วนะ
นั่งนิ่งๆไม่โดน เออนั่งนิ่งๆไว้
พูดใหม่ได้เหรอคะ
รอดคนเดียว
แรงมากอ่ะ โดนตัวนะ
มีกล้ามมันใหญ่ไป
ตรงไหนอะ
กล้ามใหญ่ไก่ย่าง
เย้จบแล้ว past simple
เอ๊ะจบแล้ว
เย้
เด็กพวกนี้
สอง tense
โจทย์เสร็จยังเอ่ยลืม
ตัวเด็กยัง
จะขึ้น tense ต่อไป เดี๋ยวพี่หามาได้ก่อน
ลาลาดีนะ ร้อยนิ้ว
พี่ครับลองพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งคาบ
เดี๋ยวพี่ดูไลฟ์อยู่พี่
น้องจะรับได้เหรอคะ พี่ยังรับตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
พูดอังกฤษทำไม
พี่สำเนียงกะเหรี่ยงเหรอครับ
น้องคนนี้ช่างกล้านะ
ลา
พี่บูธเดี๋ยวเย็นนี้ special หนักๆเลยนะ น้องน้องก๊อตใช่ไหม
โอเค
Special แปลว่าอะไร
พิเศษ
เศษ
พิเศษ35ค่ะ
ป้าพิเศษเดี๋ยวนี้40แล้ว
จริงดิ
มากเนี่ย
เราไปเป็นเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนสไลด์แล้ว
เขาค่าแรง300นะอยู่ในร้านจานละ70
แปะ เป็น future simple ขึ้นด้วยประธานตามเดิมเลย
ตามด้วย will shall
ใช่แล้วตามด้วย will shall
แม่งมีในหนังสือ
เก่ง
เกียรตินิยม
เกียรตินิยม
ตามด้วย verb present verb 1 past verb 2 future
Infinitive
ไม่หลงกลด้วย verb infinitive
มีในหนังสือ
อย่าไปบอกเขาสิ มีในหนังสือ โอเค เรามาดู กันต่อ น้องรู้ไหมว่า will กับ shall ใช้ต่างกันยังไง
ประธานเป็นเอกพจน์
ประธานเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์เหรอ
ไม่รู้ผมเดาไง
ไม่รู้ผมเมา
ก็ ถามอ่ะก็ตอบให้
ดีมากอ่ะดีมากดีมาก
เผื่อทางบ้านจะสงสัย
กลัวทางบ้านจะสงสัยเอามาดู will กับ shall ต่างกันยังไงเอ่ย What difference ตามหลักของอังกฤษแล้ว shall เนี่ยเราจะใช้กับ I แล้วก็ we shall ใช้กับ ประธาน I หรือ we
ไอวี ให้น้องจับว่าไอวี
ชายวี่
I we ส่วนถ้าเป็น will เนี่ยเราจะใช้ได้กับทุกประธานเลย I you we they he she it God I night sight ไตอะไรทุกอย่างเลย
ไป
will ใช้กับทุกประธาน
แบบอะไรเงี้ยเขาสร้าง shall มาแล้วในว่าวิวมันใช้ได้หมด
เหมือนกับมันเป็นปัญหาโลกแตกอะเนาะเหมือนกับนิวตันมันจะค้นพบกฎทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไก่กับไข่อะไรเกิด
พี่เก็บกดแล้วนะ
<laughs> เปล่าค่ะพี่ก็ตอบไปตามความรู้สึกอะนะ
ที่รุนแรงมาก
เออ เพราะฉะนั้น will มันจะใช้ง่ายกว่าใช่ไหม เขาก็เลยใช้ will แม่งหมดทุกตัวเลย
ใช้วิวแม่งเลย
ก็เลยนิยมมากกว่า will เป็นตัวที่นิยมมากกว่า นี่นิยม ตึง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  ตัวอย่างประโยค ตัวอย่างเช่น shall ใน คำประโยคคำถาม ก็จะใช้อย่างเช่น shall we go shall we go แปลว่าเราจะไปกันหรือยัง
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ
<laughs> เราจะไปกันหรือยังเอ่ยใช้ shall กับ we นะ ส่วนถ้าเป็น will อย่างเช่น will you come with us คุณจะมากับเราไหม will ก็จะใช้กับ you ฮะใครไม่ Will you come with us อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างของ will กับ shall นะเจ๊ ต่อไปเราจะมาดู
ครับ
จ้ะ
ไอ shall เนี่ย ใช้ตอนที่เป็นประโยคคำถามกับ we กับอะไรนะ
ใช่กับ we กับ I
เท่านั้นเนี่ย
ใช่แล้ว
คำถาม
ถ้าเป็นประโยคอื่นๆก็เหมือนกัน shall อะใช้กับ we กับ I ตลอด บอกเล่าปฏิเสธคำถามตลอด อย่างเช่น
นี่ I will protect you
I will protect you protect you ใช่ไหม
ใช่
will อย่างที่บอก will ใช้ได้กับทุกประธานจริงป่ะ I ก็ใช้ได้ we ก็ใช้ได้
แล้ว shall อะ
ใช้เฉพาะกับ I กับ we ไง shall
แล้ว I shall protect you ไม่ได้
โอ้พี่มาสายยังเลยอ่ะ
เห็นเรื่องคำแพงมา
<laughs> เอาผิดอีกอ่ะต่อน้องก๊อตอีกรอบ
ที่เรื่องผมสงสัยจริงๆเลย
คือมันเป็นหลักไวยากรณ์ของอังกฤษไง คืออังกฤษเขาจะแบบ grammar จ๋า แต่ว่าจริงๆแล้วภาษาพูดอ่ะเขาจะไม่ fix เรื่องนี้มากเท่าไหร่ เขาจะไม่สนไวยากรณ์เลยอ่ะเขาจะไม่ค่อยสน grammar อย่างเช่น verb ช่องที่หนึ่ง verb กับ verb อ่ะมันจะอยู่ติดกันไม่ได้ใช่ไหมมันจะมี to เข้ามาคั่น อย่างเช่นถ้าเป็นภาษาเขียนของเราอ่ะจะเป็น I go to เดี๋ยว I go to see a movie อย่างเงี้ยเขาจะพูด I go see movie เลยก็ได้ แบบเป็นภาษาพูดอ่ะเขาไม่ค่อย fix
แล้วเขาจะบอกว่าซอกาวะครับ
grammar เท่าไหร่ สกราวไม่เกี่ยวมั้ง
แล้วเวลาพี่สอนนะพี่เขาให้เติม will หรือ shall อ่ะแล้วประโยคมันเป็น I กับ we อย่างเงี้ยพี่ใช้อะไร
ใช้ shall ค่ะ
cause
เพราะถ้ามันเป็นประโยคคำถามเป็นประธานเป็น I และช่องว่างให้เติม will หรือ shall ใช่ไหมพี่ก็จะใช้ shall
แล้วถ้าเป็นบอกเล่า
ได้หมดบอกเล่าก็ shall ถ้าเป็น I อะนะ I shall อย่างงู้นอย่างนี้ หรือจะที่จริงมันได้ทั้งสองอย่างนะ ถ้าเขาให้เราเติมอะเราจะเติม will ก็ได้จะเติม shall ก็ได้ ถูกหมด อืม
การสอนอะไร
ไม่เป็นไรก็ใช้ will หมดเลยก็ได้ will shall มันไม่ค่อยนิยมใช้แล้ว
ใช่
ตัด shall แม่งเลย
เป็นศัพท์โบราณ
อืม
แต่บางครั้งอาจารย์หัวโบราณก็ใช้
เออ
มีไหมครับในเนี้ย
ในนี้อะเหรอ
เยอะแยะส่วนมากอาจารย์มันวัยรุ่นมากกว่าเป็นตุ๊ดเนอะ
งั้นเรา will แล้วกันใช้
นั่นแหละ
will เลย
อืมแต่ออกการภาษาอังกฤษอะ
เออ หรือไม่ถ้าเขาเว้นเอาไว้ ก็เติม will ให้หมดก็ได้ค่ะ
เติม will หมดเลย
ใช้ตอน protect
เติม will ให้หมดเลย โอเคเนาะนี่เป็นข้อแตกต่างระหว่าง will กับ shall มีใครสงสัยอีกไหม
ใครยังสงสัยอยู่บ้างเอ่ย
มีใครกล้าสงสัยอีกไหม
มีใครกล้าสงสัย
ไม่มีเนาะ
พี่แนนโกรธเลย
<laughs> ล้อเล่นค่ะถามได้ อ่ะ แล้วเมื่อกี้อะไรนะ structure ของเราเป็น will shall แล้วก็ verb infinitive ใช่ไหม verb infinitive คืออะไรเอ่ย
ช่องหนึ่งว่าแพ้
นี่
โอ้โห มาเต็มจริงๆเว้ยเสียงนี้
ใครตอบวะเฮ้ยอ๋องเหรอ
verb
เอ็ม
Verb infinitive verb head verb ไม่ผันนั่นเอง กริยาไม่ผัน กริยาไม่ผันก็คือไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ed ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่องหนึ่ง ส่วนใหญ่เป็น verb ช่องหนึ่ง แล้วถ้าสมมติ verb ช่องหนึ่งมันมีหลายตัว อย่างเช่น is am are เราใช้ตัวไหนดี
ดูจากประธาน
Is am are เราใช้ตัวเดียวก็คือใช้ be นะ เนี่ยตัวนี้จะเป็น verb infinitive ของมัน แล้วอย่าง have has อะช่องหนึ่งมีสองตัว
ใช้แฮป
ใช่แล้วใช้ have verb infinitive ของมัน ที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องหนึ่งเนาะ อย่างเช่น eat swim write read อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นช่องหนึ่งหมดเลย โอเค เรารู้ไปแล้วว่ามันคืออะไรบ้าง verb infinitive กับ will แล้วก็ shall คราวนี้เราจะมาดูประโยคเต็มๆกันมั่ง Future simple อ่ะ ดูไทม์ไลน์กัน เส้นตรงกลางคือปัจจุบัน ปัจจุบัน อนาคต อดีต Future Simple Tense ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เอ้ย ในอนาคต เกิดขึ้นในอนาคต ก็คือยังไม่เกิดนั่นเอง เป็นแผนอยู่ในอนาคต Verb infinitive จดเสร็จยัง ไปแล้วนะ
น้ำ1-1ใครจดไม่เสร็จบ้าง ไปเลย
ไปแล้วนะ
น้องใครไม่ทันน้องกรี๊ดเลยนะ พี่แนนจะได้รู้
พี่แนนเดินมาตบ ปัก
เจ้าเข้าแล้วคะน้องกิดไม่ใช่
เรียกพี่แนนเรียกพี่แนนพี่แนนไม่หันนะต้องกรี๊ดให้พี่ฟัง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต
Yes sir.
อย่างเช่น บ่ายนี้น้องๆจะเรียนอะไร เคมีใช่ไหม เรียนหนังสือ <laughs> ตัวอย่างประโยค
เออ
ตัวอย่างประโยค
Before time เอ้ย
บ่ายนี้ this afternoon
At afternoon
this afternoon
ทำไมถึงใช้ this ครับ
this afternoon มันจะอารมณ์ประมาณว่าบ่ายนี้
ถ้าใช้ this เป็นบ่ายนู้นใช่
ถ้า this afternoon จะเป็นบ่ายนั่น บ่ายนู่น ก็ไม่มีนะคะจริงๆแล้ว เราใช้ this กัน อย่างเช่น สมมติตอนนี้ใกล้เที่ยงอย่างเงี้ย แล้วเราพูดเมื่อเช้านี้เราใช้ this morning ด้วยก็ได้ อ่ะ ถึงไหนต่อ this afternoon we will หรือ we shall ก็ได้นะ
วิวครับ
We will
Rock you.
rock you <laughs> We will study chemistry with พี่เจโด
Shadow.
เจโด
เจโดเขียนไงเอ่ย <laughs>
ทับศัพท์ ขนาดนี้
Full stop <laughs> นะจ๊ะ
พี่เจนโต้รู้เนี่ย
ถ้าพี่แอนทับศัพท์ขนาดนี้นะ โอ้ย
โอเค อันนี้ก็เป็น
จอจานจอจาน
ประโยค future เนาะ เป็นประธาน
ดีนะเป็นจอ
will shall แล้วก็ verb infinitive ง่ายๆ
เจโด
โอเคโอเค
เจโด
เมื่อวันก่อนใครไปเรียนเคมีกับพี่เจโดมาแล้วบ้าง สอนดีใช่ไหม
มาก
แน่นอน พี่ก็เป็นลูกศิษย์เขา
เจ็ดโค ต
เจ็ด
เจโด
พี่เจโร่
เรียกได้ว่ารหัสสายรหัสพี่นี่มีชีตพี่แกทุกรุ่นน่ะ ซึ่งรุ่นพี่ก็เลยไม่ต้องซื้อใช้ชีตพี่เขาไป
มันเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะ
ใช่ เหมือนกันหมดทุกรุ่นเลย ก็ไม่รู้จะซื้อทำไมทุกรุ่นเลย
เปลืองตังค์
แนะนำจริงๆ ใครเรียน CHM 103 ให้ไปเรียนกับพี่เขา หรือ 101 ใช่ไหม พี่เขาโคตรสวรรค์อะ แต่ถ้าพี่ไม่ได้ตัดกับวิศวะเคมีนะ โคตรแค้นเลย ใคร KMN บ้างในห้องเนี้ย
วิศวกรรมเคมี
<laughs> ไม่กล้ายกกันเลยทีเดียว
คนเดียว
โอเค
โดนตบ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น พี่ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นค่ะ พี่แนนใจดีนะ
จริงอ่ะ
จริงเหรอ ไม่ไหวฟันเริ่มโอ้โห
ขำครับ
อะไร อะไรเนี่ย อ่ะ ประโยคต่อไปอย่างเช่น พี่ยกตัวอย่าง
โอเค
สมมติเพื่อนเรามาจากต่างประเทศอย่างเงี้ย เราจะพาเขาไปเที่ยวรอบเมืองไทย
เที่ยวไหนดี
ตัง
Allow
<laughs> อย่างเช่น
Allow Thailand
เกาะเสม็ด
เที่ยวสามจังหวัดชายแดน
Around Thailand แล้ว I will take you around Thailand อันนี้ก็แปลว่าฉันจะพาคุณไปเที่ยวรอบเมืองไทยเลยนะ
อ๋อรอบ กรุงเทพให้รอดก่อนเถอะ
I will take
I will หรือถ้าเป็นตัวย่อ มันก็จะเป็น
เดียว
L ไปเลย
Isle Isle
I นี่
L
Take you take you ตรงนี้ไม่ได้ทำคุณนะคะ Take you around Thailand
Around.
ฉันจะพาคุณไปเที่ยวรอบเมืองไทย เหมือนกันเหมือนเดิมเลยเป็นประธาน will verb infinitive
ไปดิ
<laughs> แล้วถ้าเป็น adverb of time ของ future อย่างเช่นอะไรมั่ง ก็พวก tomorrow next ต่างๆ อะไรอย่างนี้
See you next time.
คำบอกเวลา ที่ทำให้รู้ว่ามันเป็น future นะ คือยังไม่เกิด ชุบชุบชุบขึ้นมาแล้วนะ คำบอกเวลาอย่างเช่น tomorrow
Next จุดจุดจุด
next next month next Sunday
Next lifetime.
next life
Next lifetime นี่คือชาติหน้า
next life ชาติหน้า tomorrow พรุ่งนี้ next ก็ข้างหน้าต่อไป จุดจุดจุดหน้า หรือต่อไปนั่นเอง ถ้าเราเห็นคำบอกเวลาพวกนี้ก็มันเป็น future นะ ก็ดูว่ามันเป็น tense อะไร เป็น perfect continuous หรือว่า simple แล้วถ้ามันอยู่ในรูปของประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ ขึ้นไปแล้วนะ พี่เจโดเสร็จแล้วใช่ไหมขึ้นไปแล้ว ต่อเป็นปฏิเสธ เมื่อกี้คำถามไปแล้ว บอกเล่าไปแล้ว ปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธก็จะใช้ not เข้ามาต่อหลัง will หรือ shall ถ้าสมมติ she will not take a bath
ซกมกจัง
เธอจะไม่อาบน้ำครับแปลด้วยครับ
ใช่แล้วเธอจะไม่อาบน้ำ แล้วอาบน้ำเนี่ยมันมี take a bath กับ take a shower ต่างกันยังไงรู้ไหมเอ่ย
ก็อาบด้วยสระกับอ่าง
อาฝักบัว
เอ้ย
บัวกับ
อาบด้วยฝักบัวกับลงอ่าง
ใช่ใช่ถ้า take a shower จะเป็นฝักบัว แต่ bath นี่มันเหมือนกับเป็นอ่างน้ำ อย่างว่าเป็นพวกต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะอาบกันในอ่าง
กะละ
แต่ถ้าเราเป็นตุ่ม
กะละมังวะ
เป็นตุ่มใช่ไหม แล้วเคย take a jar ปะตุ่ม take a jar ไม่ใช่
ฮะ
ไม่มีนะ
ฮะ
I will not not will not ก็ใช้มีตัวย่อเหมือนกัน ตัวย่ออีกแล้ว เป็น won't
แล้วตัวย่อชีกับวิวอะครับ ชิล
ไม่มี
ชิล
She'll not ไม่มีนะ จะเป็น she won't W O N apostrophe T มองออกไหมเนี่ย Thailand ไปแล้วนะ แล้วถ้า shall not อย่างเช่น I กับ we ใช่ไหม อย่างเช่น we shall not we shall not อะไรดี เราจะไม่ไป
แว้น พี่มีแว้นเหรอเนี่ย
เราจะไม่ไปแว้น อ้าว พูดไงดีวะ เราจะไม่ไปแว้น we shall not
แว้นแว้น
แวน
แว้น
แว้น
แวน
แว้นแว้นเลย
ได้อะค่ะก็พอมั้ง
We should not drive fast.
เออ we shall not แว้น
แว้น
เอาจริงเหรอเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นพี่
น้องวิบัติหมด We shall not drive
เนี่ยแต่งส่งอาจารย์แต่งเงี้ย
ฝรั่งเดินมาถามฝรั่งนู้น
แวนแปลว่าอร่อย We shall not drive fast.
เออ อย่างพี่บูเสนอ we shall not drive fast
จะไม่ขับรถเร็ว
พี่เสกใครเนี่ยเก่งยังเลย
นะดีจังเลยเสียงนี้อวยกันเองด้วยเนาะ
ไม่เตรียมเลยนะ น้องเขารู้เอง
Shall not ตัวย่อมันคืออะไรเอ่ย
เชลดึน
Shalln't
เชลดึน
ใช่ป่ะ Shan't
เอ้า
S H A N apostrophe T
L นั่นน่ะ
Shan't we shan't drive fast เราจะไม่ขับรถเร็วนะ
แชร์
ตรงข้ามกับแว้นเลยนะจริงๆ
ไม่ชอบเลยดิ
ชักช้าไม่ทันใจอ่ะ
ชักช้าจัง
ออกสื่อแล้วน่ะออกสื่อ
เพราะว่า สังเกตขาพี่แนนจะมีรอยถ้อยเสียอยู่
เออ หลายท่อเลย
มาพูดไปเรื่อย
ไหนพี่ถกดิ
น้องอยาก
เดี๋ยวค่ายนี้ก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ ต้องใส่กางเกงขายาวค่ะ
มิดชิด
ก็ขายาวนะคะแต่ถกขึ้น
เออ
มีรอยท่อหรือเปล่า
ดูรอยท่อหน่อย
ประเด็นนี้ตกไปค่ะ อ่ะ เสร็จยังเราจะขึ้นเทนต่อไปเลย
อย่างนับหนึ่งถึงหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ พี่ปุ้ยอย่านับเลย
เชิญเชิญเชิญ
แน่ต่อไป เป็น present continuous และ simple จบไปแล้ว ประธาน แล้วก็ verb to be นั่นเอง ซึ่งมันเป็น present เพราะฉะนั้น verb to be ของเราใช้อะไรเอ่ย
บีน
is am are
บีน
ไม่ใช่ been เออ น้องรู้จักวง Mrs. Bean ไหม
มิสเตอร์บีนรู้จัก
Mrs. Bean นี่ไม่ใช่ Mr. Bean นะลูก ที่เคยฟังไหม นั่นแหละนักร้องนำเป็นน้องของเพื่อนพี่เองโฆษณา
เย
ร้องโชว์ร้องโชว์ร้องโช้ว์
โฆษณา
ตอบว่าไม่เคยฟังเมื่อกี้
ใครอ่ะ
<laughs>
ไม่เคยฟังจริงๆเนี่ยใครครับ
ไม่เคยฟัง
ไปหาดูตาม YouTube นะคะ เป็นชื่อวงว่า Mrs. Bean คนร้องนำเขาชื่อ Bean
รู้จักแต่
เออ
ไอ้38 year old น่ะ
อ๋อ
ลอสมีฟังแต่พุทธเดชอุดม
จริงเหรอ มันคือวงเดียวกันปะ
นักร้องน่ารัก
ไม่
เออ คนละวงเอง
พีทอะพีทอะ
โอ้ นอกเรื่อง เอ้า continuous ก็คือ verb ing
อมยิ้มนี่ไอดอลแบบดีดกีตาร์เก่ง
ing เออ มันมีกริยาบางคำที่เราจะไม่เติม ing นะ อย่างเช่นพวกคำว่า see คำว่า believe หรือคำว่า know อะไรพวกเนี้ย ถ้าเป็นกริยาเฉยๆ เราจะใช้ verb แค่ช่องหนึ่งพอ ไม่ต้องเติม ing ถ้าน้องไปเจอแสดงว่ามันต้องเป็น noun แล้วแหละ อย่าง seeing อย่างเงี้ย มันจะเป็น noun ไม่ใช่ verb ing นะจ๊ะ ซึ่ง ing เนี่ยมันมีหลายหลายแบบ เป็น verb ก็ได้กำลังทำอยู่หรือว่าเป็น noun อย่าง seeing ก็เป็น noun อย่างเช่นคำ adjective ก็มีเหมือนกันเติม ing มาดูก่อน ไปแล้วนะ
นี่มัน continue
Present continuous เฮ้ย continuous พี่เขียนผิดนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บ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 
ผมก็จำตลอด
เออ ไม่มี e นะฮะ Present continuous tense us อ้าวลืม s เออ ถูกยังเนี่ย มี s นี่ เอ้า มาดูไทม์ไลน์กัน <laughs> อ่ะ เหมือนเดิม ปัจจุบัน อนาคตแล้วก็อดีต ซึ่ง present continuous tense อยู่ตรงไหนเอ่ย ตึง
อยู่อดีต
อยู่ตรงนี้
อ้าวอ๋อ present
ใช่ เป็น present เฟ้ย มันต้องเป็นปัจจุบัน
เออเฟ้ยออกวิดีโอนะครับ
อยู่ตรงนี้
จำไว้ครับน้องๆ
อยู่ตรงนี้นะคะน้องๆ
แดง
เออ มันจะมีแบ่งออกเป็นหลายประเภทอยู่เหมือนกัน การใช้ไอเทมนี้ ไม่มีสีเข้มๆเลยทีเดียว อ้าว
เฮ้ยเรียน
ประเภทแรกที่เราใช้ เขาบอกว่าอะไร ชั่วคราวใช่ไหม ชั่วคราว
ชั่วคราว
อย่างเช่น God เขียนยังไงเอ่ย G O T ใช่ไหม
GOD
G O D โอ้พระเจ้าเลยเหรอ
โอ้พระเจ้า
จริงไหมเนี่ย
พูดเล่นพูดเล่น GOD
God นะ G O T God อ่ะ พี่ให้เติมคำ
Live
God เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพครับ
จริงดิ พี่ไม่เชื่อ โอ้ล้อเล่น
อ๋อเป็นคนเหรอทุกที่
God live in Bangkok ใช่ไหม
อื้อหือ
Bangkok
เติม ED ครับ
รู้ไหม Bangkok มาจากคำว่าอะไร
บางกอก
เออ บางกอก ก็คือชื่อเมืองหลวงเดิม